สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาเฉลยคำใบ้ของรถคันต่อไปที่จะเข้ามาในเซิร์ฟเอเชียของเรากันนะครับ ใครที่ยังไม่รู้คำตอบเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเฉลยให้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้อมูลในเซิร์ฟไต้หวันด้วยนะ มาดูกันว่ารถไอ้คันเนี้ยที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันคือคันไหนนะครับ มันมีค่า status อะไรเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ว่าอาจจะไม่มีรีวิวให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าผมหา ไอ ดี ไม่ได้เนาะใน ไอ ดี ผมก็ไม่มีรถคันนี้นะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าในอนาคตผมมียังไงเนี่ยจะมารีวิวให้ดูทีหลังแล้วกันเนาะแต่ว่าวันนี้เรามาแค่เบื้องต้นเนาะแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับผมเติมเกม Racing Master ถูกกว่าเดิมได้เลยที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกมครั้งแรกรับโบนัสทันทีสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กแถมเพิ่มแถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติม เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีที่ Richman Shop โอเค เรามาดูเฉลยคำใบ้ของรอบนี้กันนะครับผมซึ่งคำใบ้ที่ผมได้รับเนี่ยจะเป็นผลิต limited เก้าร้อยสิบแปด คันนะครับทุกคนซึ่งค่อนข้างง่ายและก็ชัดเจนมากๆเลยนะ แต่ละคนเนี่ยจะได้คำใบ้ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าของผมนี่คือมันค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะครับทุกคนซึ่งคำตอบเนี่ยก็คือ Porsche เก้าหนึ่งแปด spyder นะอันนี้คือแบบผมค่อนข้างมั่นใจมากๆเนาะเอาไปหาข้อมูลใน Google ในอะไรแบบเนี้ยก็มีแค่คันเดียวนะครับก็คือ เก้าหนึ่งแปด spyder นั่นเองเนาะโอเค ทีนี้เรามาดูข้อมูลของ เก้าหนึ่งแปด spyder กันนะครับผมว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ค่า status เป็นยังไงบ้างนะแต่ว่าค่า status ของไต้หวันของ Japan กับเซิร์ฟเอเชียเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเนาะคือในแต่ละเซิร์ฟเนี่ยมันจะมีแค่ความคล้ายคลึงหรือว่าใกล้เคียงกันเนาะแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะบางคันเนี่ยก็เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าบางคันเนี่ยเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่เนาะอันนี้เราก็บอกไม่ได้นะว่าในเอเชียของเราเนี่ย เก้าหนึ่งแปด มันจะเข้ามาเป็น status หน้าตาประมาณไหนนะครับผมแต่ว่าเราก็มาดูเบื้องต้นไว้ก่อนเนาะเผื่อว่ามันจะเข้ามาใกล้เคียงกันหรือว่าเป็นค่า status เดียวกันนะครับทุกคนอ่าอันนี้ก็คือหน้าตาของ เก้าหนึ่งแปด spyder นะครับของค่าย Porsche เนาะนี่เลยนะครับอันนี้เป็นรูปทรงของรถเนาะอันนี้เป็นสีพื้นฐานนะครับแล้วก็น่าจะแต่งลายได้ด้วยเหมือนกันนะในส่วนของค่า status แบบที่ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับทุกคนก็มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดแปด เนาะอัตราเร่ง สี่จุดแปด นะครับผมเลี้ยว สี่จุดเจ็ด drift มุมแคบนะครับ สามจุดเก้า แล้วก็ drift มุมกว้างเนี่ยสูงมากๆอยู่ที่ เจ็ดจุดหก นะครับและก็เป็นขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อด้วยนะครับทุกคน และก็ผมจำไม่ได้นะว่าในเซิร์ฟเอเชียของเรามันมีคันไหนที่ค่า status ประมาณนี้หรือเปล่าเพื่อนๆลองไปหาดูนะคันไหนที่ drift มุมกว้างโดดแบบนี้แค่ค่าเดียวเนาะแล้วค่าอื่นสมดุลเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆขับความรู้สึกมันเป็นประมาณไหนนะครับก็ลองไปขับดูคิดว่า เก้าหนึ่งแปด เนี่ยก็น่าจะเป็น feel นั้นเช่นเดียวกันเนาะและก็ถ้าเกิดว่าเราอัพเต็ม ห้า อี ซี ยู นะครับก็จะมีอัตราเร่งเพิ่มขึ้นมานะครับที่ดีมากๆเลยนะ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับก็เร่งเร็วนะเวลา drift เข้าโค้งหรือ drift พลาดอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวว่าความเร็วจะตกนะครับแบบมันจะดีดขึ้นมาเลยเนาะเพราะว่าอัตราเร่งสูงมากๆนะครับแต่ว่าความเร็วสูงสุดเนี่ยจะไม่ได้ สูงมากเท่าไหร่เนาะแต่ก็ยังถือว่าสูงนะเป็นสีฟ้าเนาะแล้วก็อยู่ที่ เก้าจุดหก แต้มเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างดีเลยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปสู้พวกที่มันแบบความเร็วสูงสุดเด่นๆจริงๆที่เป็นเกรดสีทองนะครับทุกคนอ่าอันนี้ก็จะเป็นค่า status ของ เก้าหนึ่งแปด spyder ในเซิร์ฟไต้หวันนะครับทุกคนและทีนี้เรามาลองฟังเสียงของคันนี้กันนะครับเผื่อว่าใครอยากได้ยินนะว่าเสียงรถคันนี้มันเป็นยังไงบ้างนะอ่ามาลองฟังดูกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของข้อมูลทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าค่าไหนมันคือค่าไหนนะอันนี้ก็ลองแปลดูหรือว่าเอาไปเทียบกับเซิร์ฟไทยดูเอาละกันนะครับทุกคนคืออันนี้มันเป็นข้อมูลน่าจะเป็นรถจริงไหมตามชีวิตจริงเราเนาะอย่างอันนี้ก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่สามร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็มีอัตราเร่งอยู่ที่ สองจุดหก เนาะเจ็ดเนี่ยน่าจะเป็นเกียร์นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคลัตช์คู่อะไรสักอย่างนี่แหละเออผมก็จำไม่ได้นะโอเคแล้วที่เหลือก็จะเป็นประวัตินะครับผมความเป็นมาของรถคันนี้แหละมั้งเนาะเออก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับแล้วทีนี้ถามว่าถ้ารถคันนี้เข้ามาเนี่ยเราจะเอายังไงต่อดีเนาะคือเราควรจะสุ่มคันนี้ดีไหมนะอันนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาวิเคราะห์กันดูเล่นๆเนาะไม่ใช่ข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือน่าเชื่อถือได้อะไรนะครับทุกคนแล้วก็แค่แบบนั่งฟังนั่งมโนกันไปเรื่อยๆเนาะเหมือนพูดคุยกันแค่นั้นนะเอออย่าไปเชื่อถืออะไรมากนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมมองว่าในเซิร์ฟเอเชียของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างอินดี้หน่อยนะคือมันไม่เหมือนกับเซิร์ฟไต้หวันแล้วก็ไม่ได้เหมือน Japan ด้วยเนาะการที่เขาเอารถเข้ามาแต่ละคันเนี่ยเราคาดเดาไม่ได้เลยนะว่าคันไหนจะเข้ามาก่อนคันไหนจะเข้ามาหลังเนาะแล้วบางคันเข้ามาเนี่ยค่า status ก็ดันไม่เหมือนกันด้วยในเซิร์ฟไต้หวันรถคันนั้นอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าพอเข้ามาในเอเชียของเราเนี่ยเขาดันปรับให้มันดีขึ้นซะงั้นนะครับกลายเป็นว่าพอมาในเซิร์ฟเราเนี่ยคันนั้นมันดันดีกว่าที่คิดนะครับผมดังนั้นด้วยการที่แบบมันคาดเดาอะไรไม่ได้เนี่ยผมเลยคิดว่าชัวร์ที่สุดก็คือเราต้องรอดูตอนเข้ามาจริงๆนั่นแหละเนาะแล้วก็ลองขับลองอะไรดูเราถึงจะบอกได้นะว่าคันนั้นเนี่ยเออมันน่าสุ่มไหมนะครับทุกคนมันดีจริงไหมเนาะแต่ว่าแม้ว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนค่า status ใดๆก็ตามนะแต่ผมคิดว่าเขาก็คงไม่ได้ปรับให้มันโดดจากต้นฉบับมากนักเนาะเออเขาอาจจะมีการปรับนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคนแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความใกล้เคียงเลยก็คล้ายคลึงกันอยู่นะดังนั้นผมเลยคิดว่าถ้าไม่ได้ต่างจากไต้หวันมากนักเนาะแล้วก็ถ้าเราจะลองเอ่อเดาเอาตามที่แบบมันมีในไต้หวันอ่ะผมคิดว่ารถคันนี้อาจจะข้ามก็ได้นะครับทุกคนคือถ้าเพื่อนๆไม่ได้ชอบที่เป็น Porsche เก้าหนึ่งแปด spyder เนาะไม่ได้อยากจะสะสมนะครับแค่อยากจะเอาความคุ้มค่ากับเพชรที่เรามีเนี่ยผมคิดว่าคันนี้สามารถข้ามได้นะทำไมถึงสามารถข้ามได้นะครับผมเพราะว่ามันมีคันที่ดีกว่าเยอะเลยเนาะในเซิร์ฟไต้หวันนะความน่าเล่นของคันนี้มันจะไม่ค่อยได้แตกต่างจาก เอส เอฟ เก้าสิบ และก็ เอส วี เจ มากเท่าไหร่นะครับทุกคนเออก็จะอยู่เฉลี่ยเฉลี่ยหรือว่าไล่เลี่ยกันเนาะก็อาจจะดีกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เกินกันไปมากอะไรทำนองนั้นนะครับผมแล้วในอนาคตเนี่ยมันจะมีคันที่ดีกว่าและก็น่าเล่นมากกว่าเนี่ยเข้ามานะครับซึ่งถ้าเราดูตาม tier list ตรงนี้เนาะก็จะมี อากิระนะครับแล้วก็ พี วัน เนี่ยที่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่ามันน่าเล่นกว่า เก้าหนึ่งแปด นะวอฮาร่าเนี่ยอันนี้ก็พอๆกันนั่นแหละกับ Spider เนาะซึ่งส่วนตัวแล้วผมคิดว่าสามารถข้ามได้นะครับทุกคนแล้วมันยังมีเซนโตกับ p a g a n i บี ซี นะครับที่อยู่ tier หนึ่งด้วยที่อาจจะเข้ามาก่อนนะครับทุกคนซึ่งทั้งสองคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือว่าในเซิร์ฟไต้หวันก็เป็น tier list ที่แบบดีกว่า เก้าหนึ่งแปด Spyder เนาะในเซิร์ฟเอเชียของเราก็น่าจะเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นถ้าเราไม่ได้ชอบคันนี้มากจริงๆและเราต้องการเก็บเพชรเนี่ยผมเลยคิดว่าคันนี้มันจะค่อนข้างธรรมดาเนาะเป็นรถที่ดีนะครับแต่ไม่ได้จำเป็นต้องมีขนาดนั้นเนาะซึ่งถ้าจะให้ถามผมนะอันนี้แค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวนะครับทุกคนผมมองว่าถ้าคันนี้เข้ามาปุ๊บแล้วเราไปดูค่า status ไปลองขับเล่นดูแล้วอะไรแบบเนี้ยถ้ามันไม่ได้แตกต่างกันมากเนี่ยยังไงผมก็จะข้าม เก้าหนึ่งแปด นะอันนี้ผมบอกไว้ล่วงหน้าเลยคือผมจะข้ามคันนี้แน่นอนนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็คือในกรณีที่เซิร์ฟเอเชียของเรามันดันปรับมาดีเกินไปจนแบบของมันต้องมีอ่ะเอออันนั้นก็อาจจะหาเพชรมาสุ่มอยู่อย่างน้อยก็ศูนย์ อี ซี ยู นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้ปรับมาดีขนาดนั้นหรือปรับมาดีเกินคาดเนี่ยแน่นอนว่าผมจะข้ามแน่นอนนะครับทุกคนโอกาสที่ผมจะข้ามอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าถ้าเราอยากจะมีรถเล่นล่ะเรารอขนาดนั้นไม่ไหวเนาะเพราะว่ารถแต่ละคันที่เข้ามาเนี่ยก็นับไปเลยหนึ่งคันต่อหนึ่งเดือนนะครับทุกคนกว่ารถ tier หนึ่งจะเข้ามาเนี่ยเราก็นับไปเลยสี่เดือนเนาะอันนี้คือรวมเก้าหนึ่งแปดด้วยนะเก้าหนึ่งแปดเดือนหน้านะครับอันนี้เป็นเดือนที่หนึ่งแล้วเดือนถัดไปเนี่ยเขาอาจจะเอาวาฮัลล่าเข้ามาก็ได้นะครับก็สองเดือนจากนั้นก็อากิล่า พี วัน อย่างเงี้ยก็เป็นสามเดือนสี่เดือนคือกว่า tier หนึ่งจะเข้ามาอย่างต่ำๆก็น่าจะสี่เดือนอ่ะเป็นขั้นต่ำเราจะสามารถรอได้ขนาดนั้นไหมนะครับถ้าเรารอได้ก็รอนะครับก็ดองเพชรไปแต่ถ้าเรารอไม่ได้ล่ะเราไม่มีรถเล่นนะครับเราก็อยากจะมีรถสนุกสนุกมาขับเล่นเหมือนกับคนอื่นๆน่ะคันไหนมันสุ่มได้บ้างเนาะส่วนตัวแล้วผมก็อาจจะสุ่มเป็นอากิระแล้วก็ พี วัน นะครับทุกคนส่วนเก้าหนึ่งแปดเนี่ยก็ตามเพื่อนๆชอบเลยแต่ส่วนตัวแล้วผมข้ามเนาะเอาสักศูนย์ อี ซี ยู แค่เนี้ยก็จะมีรถเล่นในระหว่างที่เรารอรถพวก tier หนึ่งพวกนี้แล้วเนาะโอเคสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนสรุปเนาะของคลิปนี้นะครับก็คือคันต่อไปเนี่ยที่จะมาก็น่าจะเป็น เก้าหนึ่งแปด Spider นั่นแหละนะแล้วคำถามที่ว่าควรจะสุ่มดีไหมส่วนตัวแล้วผมคือข้ามแน่นอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเออถ้าไม่ใช่กรณีที่แบบดีมากจริงๆเนี่ยก็คงจะข้ามแน่นอนนะครับทุกคนส่วนเพื่อนๆจะวางแผนสุ่มยังไงหรือจะเอายังไงดีเนี่ยก็ลองพิจารณากันดูเนาะไม่จำเป็นต้องตามผมเนาะอันนี้ผมแค่เล่าให้ฟังเฉยๆแต่ละคนก็มีความชอบมีสไตล์การเล่นไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็ชอบรถคันนี้นะครับอยากจะมีรถคันนี้ไว้สะสมก็จัดได้มันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับทุกคนเอออันนี้ก็แล้วแต่แนวทางของแต่ละคนเนาะก็ใช้วิธีการที่แตกต่างกันไปนะครับโอเคทั้งหมดของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ